ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในเกียร์ไหนด้วย โดยในส่วนของสี่ที่นั่งตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้วเลย ทุกอย่างปรับได้จากตัวนี้เลยในแท็บเล็ตด้านหลังตัวนี้นะครับอ่า เราจะมีแท็บเล็ตมาให้ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัว พอเรากดคำว่า close ตัวนี้ขึ้นมา ม่านข้างหลังเนี่ยจะถูกปิดอัตโนมัติทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าเรากด open นะครับ ม่านตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมาอ่านะครับ มีทั้งหมด สอง ระดับ มีระดับ หนึ่ง ระดับ สอง นะครับ แช่น้ำแช่ไวน์อะไรได้เลยนะครับ จากตรงนี้
Lexus Auto City.
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับ อยู่กับ แอล เอ็ม เหมือนเดิม วันนี้มอสจะมาชมภายในนะครับของตัว Lexus LM ห้าร้อยสี่ ที่นั่งนะครับ จะหรูหราแค่ไหน มีระบบฟังก์ชันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวตามชมกันเลยครับผม ครับอ่าวันนี้มาอยู่กับตัวของรถตู้นะครับ แอล เอ็ม ห้าร้อย นะครับ เป็นอันนี้ทีมการตกแต่งภายในจะเป็นเบาะดำนะครับอ่าเบาะดำของเราก็คือจะเป็นแบบนี้เลยดำเบาะดำเนี่ยพิสิ่งที่พิเศษกว่าเบาะขาวคือด้านข้างของเรานะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารวมถึงด้านหลังด้วย แค่เบาะดำจะได้เป็นหนังแบบหนังกลับนะครับ เบาะขาวจะไม่ได้ตัวหนังกลับมานะครับ เบาะขาวก็จะเป็นทีมการตกแต่งสีขาว แล้วก็ จะเป็นลาย rose gold ตรงนี้นะครับ แต่เบาะดำจะเป็นลายสีเงินอ่า อันนี้คือจุดที่แตกต่างกันระหว่างสองเบาะสองสีนี้นะครับ ในส่วนของภายในตัวของรถตู้ Lexus ของเราเนี่ย ก็คือจะได้หน้าจอแบบ Full Digital นะครับ อ่าในรุ่น ห้าร้อย เนี่ยพิเศษด้วยจะมีพวก มาตรวัดอุณหภูมิของตัวหม้อน้ำเกียร์ต่างๆนะครับ มีมาให้ด้วย แล้วก็จะมีการบอกว่าตอนนี้ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในเกียร์ไหนด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อพิเศษเลยตรงนี้ มาพร้อมกับตัวของหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สิบสี่ นิ้ว นะครับ แบบทัชสกรีนได้นะครับ หน้าจอ สิบสี่ นิ้วเลย หน้าจอนี้มาพร้อมกับตัวระบบของตัว Parking Assist ที่เรียกว่า Teammate Advanced Park ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้ เราก็มีระบบถอยจอดอัตโนมัติมาให้เหมือนกัน แล้วก็ทำงานได้เสถียรมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ ในส่วนของตัวออปชันความปลอดภัยรถตู้แบบนี้นะครับ มีออปชันความปลอดภัยมาให้ครบเลย อ่าเข้ามาที่ Driving Assist นะครับ อ่านี่มีออปชันความปลอดภัยครบเลย แล้วเป็น แอล เอส เอส Plus สามจุดศูนย์ แล้วด้วย เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับทำงานไวเสถียรเบรกอัตโนมัติหน้าหลังมีมาให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้มี Safe Exit Assist มาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราจะออกจากรถมีรถมอเตอร์ไซค์มาข้างๆ มีคน วิ่งผ่านไป รถวิ่งผ่านไปประตูไม่เปิดนะครับ เป็นระบบ safety อ่า ตัวภายในเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยมาพร้อมกับตัวของลายลายไม้ตัวนี้นะครับ อ่าลายไม้นี้สัมผัสได้เลยเป็นลายไม้จริงนะครับ ค่อนข้างจะนุ่มนวล นะครับ ถ้าในตัวของสี่ที่นั่งเนี่ยจะมาพร้อมกับช่องชาร์จตัวนี้นะครับ แต่เจ็ดที่นั่งเนี่ยจะมี wireless charger มาให้นะครับ แต่สี่ที่นั่ง wireless charger มีเหมือนกันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมอสพาไปดู ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เกียร์นี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็หน้าตาก็จะเหมือนคล้ายๆ กับตัวพวก NX RX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เปิดได้สองฝั่งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวรุ่นอื่นๆนะครับ แต่แผงอันนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับ มีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือพิเศษเลยสำหรับ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เจ้าของรถเอง หรือว่าอาจจะเป็นคนขับรถนะครับ สามารถเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ คันนี้มี เอช ดี เอ็ม ไอ ถึง สาม จุดด้วยกัน นะครับ อันนี้มีจุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมอสจะพาไปดูอีก สอง จุดว่าอยู่ตรงไหนนะครับครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ เรามีปุ่มของตัวการควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น side shade นะครับ side shade คือม่านด้านหลังนะครับ ม่านด้านข้างนั่นเอง นะครับ พอเรากดคำว่า close ตัวนี้ขึ้นมา ม่านข้างหลังเนี่ยจะถูกปิดอัตโนมัติทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าเรากด open นะครับ ม่านตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมาอ่า นะครับ แล้วนอกจาก side shade เรามี roof shade ด้วย อันนี้หลักการเดียวกันเลย ถ้าเรากดคำว่า แต่อันนี้จะเปลี่ยนหน่อย ก็คือปกติเนี่ย roof shade เนี่ยมันจะปิดอยู่นะครับ เรากดคำว่า open นะครับ roof shade มันก็จะเปิดขึ้นมา แต่ถ้าเรากด close roof shade ก็จะปิดนะครับ ตัว ม่านหลังคานั่นเอง เพื่อเปิดรับแสงอะไรอย่างเงี้ยให้แสงเข้ามานะครับ นอกเหนือจากตัว side shade กับ roof shade นะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเรามีปุ่ม ใน การการเปิดประตูเนี่ยครับอัตโนมัติเนี่ยครับทั้งสองปุ่มเลย อยู่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งที่ อ่าเราสามารถ Open กับ Close ตรงนี้ได้เลยเป็น One Touch นะครับ กดค้างแล้วก็ Open ได้เลย รวมถึงประตูบานหลังก็มีตรงนี้เหมือนกันอ่า LM ตัวเจนปัจจุบันเนี่ยถือว่าได้ถูกการแก้ไขแล้วครับ ไอตัวที่แล้วเนี่ยด้านหลังเราจะไม่มีปุ่มเปิดประตูอัตโนมัติ ตอนนี้ด้านหลังก็ใส่มาให้แล้วมาแล้วเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าเรามีปุ่มเปิดประตูอัตโนมัติเนี่ยสามจุดเลย ในรถ LM ตัวนี้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายมาก ออปชันต่างๆเนี่ยครบครันกว่าเดิมนะครับ ขับดีกว่าเดิม ทุกอย่างออปชันมากกว่าเดิมนะครับ เบาะก็นุ่มสบายกว่าเดิมอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าจะดีแค่ไหนนะครับ เพิ่มเติมอะไรจากรุ่นที่แล้วมาบ้าง ไปดูกันเลยครับผม ก็มาอยู่กับข้างหลังของรถตู้ตัวสี่ที่นั่งกันนะครับ อ่า ข้างหลังก็คือมันจะถูกแบ่งจากข้างหน้าเลย ก็คือมันจะมี partition กั้นนะครับ ระหว่างหน้าหลังนะครับ โดยในส่วนของสี่ที่นั่งตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้วเลยนะครับ อ่า หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้ นะครับ โดยที่สามารถแยกจอซ้ายขวาได้นะครับ เป็น Cinema Mode ก็ได้ จะให้มันยาวแบบตัว Wide Screen ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า คนนั่งโดยสารด้านหลังจะฟังแยกกันก็ได้ เพราะมันแบ่งเป็นสองจอได้ แล้วก็เสียงนะครับ มันจะแยกหน้ากับหลังได้ด้วยนะครับ ทุกอย่างปรับได้จากตัวนี้เลยในแท็บเล็ตด้านหลังตัวนี้นะครับ อ่า เราจะมีแท็บเล็ตมาให้ด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับ สามารถปรับเสียงด้านหน้าด้านหลังแยกกันฟังได้เลย นะครับ แล้วตัวด้านหลังของเราเนี่ย ตอนนี้เราเปิดกันอยู่หน้าจอเดียว เราจะสามารถเปิดให้มันเป็นหน้าจอคู่ก็ได้ โดยการกดบวกนะครับ อ่า กดบวกตัวนี้ กดไปปุ๊บ หน้าจอจะถูกแบ่งไปเป็นสองหน้าจอ แล้วเราก็สามารถเลือกฟังกันแยกได้เลยนะครับ ด้านซ้ายจะฟังบลูทูธ ด้านขวาจะเชื่อมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรก็ได้นะครับ อ่า เมื่อกี้จากที่มอสแจ้งว่าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ คันนี้มีทั้งหมดด้วยกันสามจุดนะครับ ก็คือด้านหน้ามีอยู่จุดหนึ่ง ด้านหลังตัวนี้ ถูก ใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ มาอีกสองจุดนะครับ บริเวณตัวนี้ แล้วก็ในนี้จะมีตัวช่องชาร์จให้ด้วยนะฮะนอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จที่เป็น Type C เพิ่มมาให้สองช่องนะครับ ในตัวรถตู้ LM ตัวสี่ที่นั่งเนี่ย ทั้งตัว สามห้าศูนย์ เลยนะครับ แล้วก็ตัว ห้าร้อย เราจะมี Wireless Charger นะครับ ให้ทั้งหมด สอง ที่นะครับ ในผู้โดยสารตอนหลัง ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ สามารถกดเปิดออกมานะครับ เราจะเจอตัวของ Wireless Charger นะครับ อันนี้วางแล้วชาร์จได้เลย แล้วก็มีช่อง Type C นะครับ ให้อีกสองช่อง รวมถึงช่องตัวของหูฟังนะครับ หูฟังนี้ใช้เพื่ออะไร เชื่อเพื่อในเวลาที่เรา เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ คู่กันทั้งสองอันเลย เสียงเนี่ยมันจะทำให้แยกกันได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อหูฟังนะครับ แต่ถ้า เอช ดี เอ็ม ไอ เราเชื่อมแค่สายเดียวเราดูด้วยกัน อันนี้เสียงออกลำโพงใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบหูฟังก็ได้นะครับ สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีในตัว แอล เอ็ม ตั้งแต่เจนที่แล้วนะครับ ลูกค้าหลายท่านชอบกันมากเลย คือตัวของตู้เย็น นะครับ ตู้เย็นอันนี้เย็นจริงๆ อ่า จับตรงนี้ก็คือมีไอเย็นออกมาเลยนะครับ มีทั้งหมดสองระดับ มีระดับหนึ่งระดับสอง นะครับ แช่น้ำแช่ไวน์อะไรได้เลยนะครับ จากตรงนี้ อ่า ด้านหลังก็จะมีช่องเก็บของมาให้สองฝั่งนะครับ อ่า ช่องเก็บของตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็ที่สำคัญตัวของ partition นะครับ partition กั้นระหว่าง คนผู้นั่งขับขี่นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย สามารถ แยกกันได้เลย อ่า อันนี้ก็คือมอสกดขึ้นมาแล้ว จะเป็น partition แบบใสนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ก็คือจะเป็นแบบขุ่นก็ได้แบบนี้ อ่า หรือจะเป็นแบบใส หรือจะเลื่อนปิด เลื่อนเปิดก็ได้เลยนะครับ ตามที่ต้องการได้เลย แล้วเราก็จะมีปุ่มล็อก partition นะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ที่เป็นเจ้าของรถอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คนขับรถได้ปลดปลด partition ลงนะครับ เรากดล็อกตรงนี้ได้ ถ้ากดกดปุ่มล็อกตัวเนี้ย คนขับรถก็จะไม่สามารถเปิด partition ได้นะครับ อ่า แล้วก็อีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ในตัวของ แอล เอ็ม ตอนนี้เรามีทั้งเจ็ดที่นั่งหกที่นั่งแล้วก็สี่ที่นั่ง ทุกรุ่นมีเบาะนวดหมดนะครับ อ่าแต่ในสี่ที่นั่งเนี่ยจะเป็นการนวดที่ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับอ่า นะครับ ตัวนี้เราเข้ามาที่ฟังก์ชันของตัวเบาะนะครับ เรากดมาที่การผ่อนคลายนะครับ อ่าจะมีหน้าจอนะครับ นวดทั้งตัวอ่าเรากดเริ่มเลย จะมีทั้งหมดห้าระดับนะครับ แบบนี้ห้าระดับ แต่ว่าเราจะเอานวดเฉพาะจุดก็ได้อ่ายืดกล้ามเนื้อทั้งตัว ยืดกล้ามเนื้อ แบบง่ายนะครับ แบบนี้เลย มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับ จะนวดแบบไหนก็ได้นะครับ การนวดแรงกว่าตัว แอล เอ็ม เจนที่แล้วนะครับ นวดถือว่าอันนี้สบายเลย ปรับได้ทั้งตัวของผู้โดยสารด้านซ้าย แล้วก็ผู้โดยสารด้านขวานะครับ นวดได้เหมือนกัน ฟังก์ชันในด้านข้างหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวของด้านบนนะครับ อย่างที่มอสแจ้งเมื่อกี้ว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็สามารถจะเปิดประตูเองได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ มี Open กับ Close ทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของ Roof Shade นะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าจะมาที่ทำที่ตัวของแท็บเล็ตตัวนี้ก็ได้ แท็บเล็ตตัวนี้สามารถควบคุมทุกอย่างได้เลยจากข้างหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียง ระบบไฟในห้องโดยสารนะครับ เรื่องของม่านข้าง ม่านหลังคา ในตัวของเบาะด้วยนะครับ คือได้ทุกอย่างเลยผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ หรือว่าจะผ่าน manual แบบตัวนี้ก็ได้นะครับ ข้างบนก็จะมีตัวของกระจกนะครับกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ฟังก์ชันในตัวของ แอล เอ็ม เนี่ยถือว่าค่อนข้างครบ ไม่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแค่ตัวสี่ที่นั่งนะครับ ตัวเจ็ดที่นั่งตัวหกที่นั่งก็ครบเหมือนกัน แต่วันนี้วัดจะพามาดูสี่ที่นั่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ตัวหกที่นั่งแล้วก็เจ็ดที่นั่งเดี๋ยวจะตามมานะครับ จะมาทำรีวิวกันให้ดู ฟังก์ชันภายในฟังก์ชันการขับขี่ต่างๆ เหมือนเดิมนะครับอ่า ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้ามีถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยระหว่างการใช้งานตัวของรถตู้นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยจะจองยังไง จะออกรถยังไง จะอะไรปรึกษามอสได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทักมาสอบถามตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยินดีตอบตลอดเวลาครับผมอ่าส่วนวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้ามอสจะไปอธิบายเรื่องอะไรนะครับ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Lexus Auto City.